สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะ ไป หาปืนกันที่ ป่าโซนหิมะนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่า มาดูกันซิว่าถ้าเราไปหาปืนที่สองจุดนะครับ ตรงโซนหิมะเนี่ยเราจะเจอหรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปนะครับ ขอทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำอีเวนต์ เรืออับปางก่อนนะครับ เผื่อได้ของดีๆเอาไว้ใช้งานภายหลังนะ คือที่ผมจะไปวันนี้เนี่ย ตรงโซนหิมะเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะได้ปืน ไม่มากก็น้อยนะ ก็จะไปจนกว่าไอ้พลังงานมันจะหมดแหละนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ย่อยนะ <laughs> คือตอนแรกผมว่าจะไปลุยที่ศูนย์ขนส่งไง แต่ทีนี้เออ เราไปหาปืนเพิ่มก่อนดีกว่าไหม แล้วเราค่อยไปอะไรเงี้ยนะ ก็น่าจะดีนะครับ ได้เครื่องยนต์ <laughs> ได้เครื่องยนต์กับพวก อ่า อุปกรณ์ ไอ ซี นะครับ ทุกคนเจออีเวนต์ก่อน อีเวนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นอีเวนต์หลอกหรือว่าอีเวนต์ที่ซอมบี้มันมาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์ไปส่องก่อนนะ ถ้ามันมีจุดแดงๆใน map ก็แสดงว่าอันนี้ไง อ๋อ ซอมบี้มาจริงครับ ก็ช่วยฆ่าได้นะ หรือใครจะปล่อยให้ ไอ้นักจู่โจมทั้งสามคนเนี่ยสู้กับซอมบี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราสู้เนี่ยเราก็จะได้ค่า เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ แต้มฤดูกาลเราก็จะขึ้นไปด้วยนะ เออ แล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้ผมมาตัดต่อในช่วงกลางคืนนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าเป็นกลางวันจะเป็นแบบอีกคลิปก่อนหน้านะครับ พอดีว่า เราไม่ได้ทำคลิปช่วงนั้นใช่ไหมล่ะ ก็เลยลองอัดตอนกลางวันดูไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะเหมือนกันไหมนะ แต่กลางวันเนี่ยก็จะมีเสียงนกเสียงน้องหมาเสียงอะไรเข้าหน่อยนะทุกคน เพราะว่า อ่ารอบๆบ้านก็มีต้นไม้เยอะครับ นกมันก็ไปทำรังไปอาศัยหลบแดดอะไรเงี้ยนะ ผมพกปืนมาก็จริงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยปืนพกเยอะมากเลยอะ แต่อันนี้คือผมลองมา อ่า ไม่ใช่ลองมา จะลองไปที่ป่าหิมะดูไง เพราะว่า เคยได้ปืนจากโซนนั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไปอีกโซนหนึ่งก็คือโซนยอดแหลมหินปูน แล้วก็ หน้าผาหินปูนเนี่ย ก็ ก็มีโอกาสได้ปืนอยู่นะ เพราะว่ามัน drop นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะเจอปืนสักกี่กระบอกนะ มาทายกันไหมทุกคนว่าจะได้กี่กระบอก หนึ่งถึงสิบ เออ ใครทายถูกได้อะไร ได้กดไลค์ครับ <laughs> ยังไม่มี plan จะแจกของเลยช่วงนี้ทุกคนต้อง อ่า ต้องหางบสักนิดนึงนะครับ แล้วทุกคนช่วงนี้เป็นไงบ้างค่าไฟขึ้นเยอะกันไหม บ้านผมขึ้นมา อือหือ ใช้คำว่าอือหือนะครับ ก็เยอะพอตัวนะ ทั้งที่บ้านผมไม่ได้มีแอร์นะ แต่พัดลมมันต้องเปิดไง ช่วงกลางวันมันร้อนมากๆนะครับ แล้วไหนจะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์ที่ต้องชาร์จนะ เออ เห็นแล้วแบบโอ้โห ค่าไฟ เฮ้ย อันนี้โอ้โหจริงๆทุกคน หู โอ้ double โอ้โหครับ ได้ปืน เอ็ม สิบหก สองกระบอกทุกคน คุ้มละ รอบนี้นะ ทีนี้ถ้าไม่เจอปืนที่โซนหิมะก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าเราได้ เอ็ม สิบหก มาสองกระบอกนะ อย่างน้อยๆก็เอาไว้ ยิงไอตัวพ่นอ้วกที่อยู่ด้านบนของศูนย์ขนส่งได้นะ กับบอสนะครับ ถามว่ามันเพียงพอไหม สองกระบอกไม่เพียงพอหรอก แต่ว่า เฮ้ย มันก็ช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าตอนไปแลกกับ เดลโจเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้ปืนนะครับ มันได้ ไพ่บ้างนะ ได้ดาบบ้างนะครับ แต่รอบนี้บอกเลยว่า ไม่เสียเที่ยวที่มานะ ไอโซน การปล้น เขาเรียกว่าอะไรนะ โซนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ เฮ้ย สองอันเนี่ย เห็นแล้ว happy มาก จริงๆตอนนี้ผมกะว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะ แต่ว่าเออ อัดไว้หน่อยละกันนะครับ เผื่อแบบพรุ่งนี้ มีอีเวนต์จับปลาอีกแล้ว จะได้มีคลิปลงให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมา เกี่ยวกับเรื่องน้องแมวเนาะ ก็ตอนนี้ทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือเรื่องสัตว์เลี้ยงนี่คือเอาจริงๆผมซีเรียสมากเลย เรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่โอเคตอนนี้ตอนเช้าก็ไปฝังมาแล้วเรียบร้อยนะ คิดซะว่าเออเรา ได้มาเจอกันแค่นี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะ ป่ะครับ อันนี้ผมมาที่ ป่าหนาหมอกดำก่อนนะครับ คือผมมาที่นี่ทีไรผมไม่ไม่ค่อยได้สู้กับซอมบี้นะทุกคน เพราะว่าผมจะย่องเอาอะ ถ้าเราสู้กับซอมบี้บอกบอกตรงๆนะครับว่าเปลืองอาวุธมากๆอะ หนึ่งก็คือไอ้ซอมบี้มันสามารถฮิวเลือดเองได้นะ แล้วสองก็คือ damage ที่ทำกับเราก็ค่อนข้างแรงอะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้สู้เท่าไหร่นะ เน้นเน้นย่องครับ แต่กับบางตัวก็คือสู้ได้อยู่อย่างน้องหมาเนี่ยจิ้มไปทีนึงก็โอเค แล้วก็เวลาจะมาที่นี่นะครับ อย่าลืมใส่ชุด หนังจิ้งจอกมานะ เพราะว่า อ่ามันเป็นอากาศหนาวไง ถ้าเราติดสถานะหนาวขึ้นมาก็คือ ตุยเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่เอามามันก็สามารถ จุด เขาเรียกว่าอะไรนะ จุด มันจะมีกองไฟที่มันดับแล้วอะครับ กองฟืนเราก็เอา ไม้นะครับ เศษไม้เนี่ย ใส่เข้าไปในกองฟืนน่ะห้าอันนะครับ เราก็จะ อาศัยกองฟืนนั้นในการผิงไฟได้นะ ก็ช่วยให้ ร่างกายอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้นะครับ ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ครับ กลับเข้ามาใหม่ก็ไม่โดนไล่นะทุกคน เอ พี ซี โร่พิมพ์ว่าอะไรอะ น่าจะหมายถึงแจกของใช่ไหม เออ คือ อันนี้ไม่รู้ว่าใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่จะบอกว่า ผมไปดูในกลุ่ม Last Day on Earth Thailand มา เขาบอกว่าใครที่เติมซีซั่นน่ะ รอบนี้เขาแจกของมาเยอะมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรนะ แต่ว่าบางคนได้กล่องมา ถึงห้าสิบกล่องเลย ซึ่งผมไม่ได้เติมนะ ก็เลยไม่ได้กล่องอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าพี่เติมก็น่าถ้าพี่แบบได้รับกล่องอะไรมาอย่างนั้นก็แสดงว่าพี่พี่เติมมาหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม แต่ผมมันไม่ได้ไง โหแล้วกล่องอยู่ใกล้ตัวนี้ด้วย เอาไงดีอะ เดินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมัน มันจะเดินไปสำรวจที่อื่นนะครับ ติดอะไรเนี่ย แล้วดูดิ ซอมบี้ยุบยับเลยทุกคน เอาเอากล่องนี้ก่อนดีกว่าไหม หมาป่าไม่ค่อยน่ากลัวครับ สู้ได้เพราะว่าฟันสองทีมันก็ตายแล้วนะ แต่ถ้าเป็นไอ้ เจ้าอ้วนชูเยือกแข็งอะ มันหิวเลือดตัวเองได้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ แต่ของเต็มกระเป๋าแล้ว เจอกล่องนะแต่ไม่กล้าเปิดเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับไอ้พวก ซอมบี้ไง ซึ่งไอ้ซอมบี้ที่เนี่ย อ่า มันอยู่กันเป็นกระจุกกระจุกนะครับ เฮ้ย เจอเจ็ตสกีพัง จะได้ของดีไหมนะ แล้วดูซอมบี้ในเรดาร์คือเยอะมากนะครับ ขนาดไอตัวธรรมดามันต่อยแล้วมันยังได้เลือดเพิ่ม สิบสองเนี่ย เราฟันทีละ ยี่สิบสอง มันฮิวเลือดทีละ สิบสอง เท่ากับว่าเราทำ damage กับมันแค่ สิบ นะครับ ได้สปริง แต่ข้อเสียของการมาอัดคลิปตอนตอนกลางคืนเนี่ยก็คือเสลดจะมีเต็มคอเลยทุกคน มันก็จะมีเสลดบ้าง มีอาการไอบ้างนะครับ ถ้ามันเสียอรรถรสก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ มีคนถามมาว่าทำไมพี่ชอบลงคำว่านะ พี่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ เอ่อ มันจะได้เพิ่มความซอฟต์ในการตอบไงทุกคน ใช่ไหม ตอบห้วนๆมันก็ มันก็เหมือนแบบไม่ค่อยใส่ใจการตอบอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบ อ่า ลงท้ายด้วยคำว่านะอะไรเงี้ยนะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะอะไรเงี้ย มันจะ มันก็จะดูซอฟต์กว่าใช่ไหมครับ ขอบคุณนะ อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าไง แต่ผมคิดว่า เออ ถ้าเราลงท้ายด้วยคำว่านะอะไรเงี้ย ทุก ทุกคำตอบที่ผมลงก็จะ ดูซอฟต์ลง ดูน่าฟัง ดูน่าอ่านอะไรเงี้ยนะ อ่า ได้ระเบิดทุกคน ได้ไม้กอล์ฟครับ แต่ว่าเราไม่ได้ปืนนะ ไม้กอล์ฟที่บ้านเต็มแล้วอะ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย นี่ที่บ้านนะ ทั้ง บูมแมลงครับ ไม้เบสบอล ป้ายจราจร โอ้โห เต็มอะ ไม่ได้ใช้เลยอะ ใช้แต่ดาบมาเชเต้เนี่ย ยังไม่เจอดาบเลยนะทุกคน เฮ้ย อะไรอะ ไม่ใช่กล่องแล้วนะแบบนั้นอะ อ่า ตู้ยามเหรอ โห แล้วซอมบี้ตรงนั้นดูดิทุกคน เป็นกระจกเลย อืม ตู้ยามครับก็มีอาหารแล้วก็มีหนังสัตว์นะ ทีนี้หนังสัตว์เนี่ยผมไปฟาร์มที่ยอดแหลมหินปูนมาเยอะไง หนังที่มันเป็นจิ้งจอกอะ ที่ ถ้าตามแบบนี้หนีเลยครับ ไม่น่าจะมีอาวุธละ ไป กลับไปที่ อ่า ป่าหนาหมอกดำนะครับ หรือป่าดำหมอกหนานะ <laughs> ไม่ค่อยได้จำชื่อ ส่วนใหญ่จะจำชื่อว่า เออ ป่าหิมะแดง ป่าหิมะ เหลืองนะครับ แล้วก็จะบอกว่า เออ ผมสามารถไปปล้นได้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ไปปล้นนะครับ มา มาทำคลิปนี้ก่อน มาดูก่อนว่า ไหนๆก็จะทำแล้วก็ทำเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ลืมนะ ก็คือจะทำคลิปว่าในโซนหิมะเนี่ยมันจะมีปืน drop ไหม แล้วถ้า drop เราจะ drop อ่า เราจะได้ปืนสักกี่กระบอกนะครับ เวลาที่เรามาที่นี่นะ ถ้าเราแบบใช้พลังงานจนหมดณที่นี่เนี่ย เราจะได้ปืนสักกี่กระบอกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ได้ระเบิดมือมาอันเดียว อ๋อ ตรงนี้เป็นแร่ทองแดงนะครับ ใครเอาอีเตอร์มาก็คือมาทุบตรงนี้ได้นะ อ่า อันนี้ที่นั่งเจ็ตสกีที่ลากใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย น้องหมา ใช่ไหม ใช่ โอ้โห แล้ว เฮ้ย อื้อหือ คน ดีนะมันไม่ลากซอมบี้มาด้วยครับ เนี่ย แล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่โอเคอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะแบบโจ๊กผ่านไปผ่านมานะ แต่ถ้าไอ้ผู้รอดชีวิตเนี่ย มันเดินแบบโง่ๆผ่านซอมบี้ไป ซอมบี้มันก็จะตามมันไปใช่ไหม แล้วพอมันตายนะครับ หรือมันวิ่งออกจากแมปไปอย่างเงี้ย ซอมบี้มันก็จะมาหาเราเอง ทั้งที่แบบว่าเราอุตส่าห์โจ๊กแล้วนะ เนี่ยมันเสียอย่างเงี้ย <laughs> ดีนะเมื่อกี้มันวิ่งผ่านหน้าเราไปพอดีเราก็เลยซัดมันสักหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นภาระของเรานะครับ เย่แบบนี้เราก็จะมีน้องหมาฮักกี้ไซบีเรียนนะนะ ไว้เลี้ยงที่บ้านแล้วครับ แล้วก็เห็นมันบอกว่าถ้าเราได้น้องหมาเนี่ยมันมีน้องหมาไซบีเรียนนะครับ มีโอกาสที่จะได้เพื่อนแท้สูงกว่าหมาชนิดอื่นนะ เออเห็นมันบอกอยู่นะครับ เนี่ยผมกำลังจะไปลองเข้าไปอ่านในเพจหลักของเกมนี้ดูนะ ที่มันเป็นเว็บไซต์ของเขาอะครับ ที่มันเป็นภาษาอังกฤษอะเผื่อจะแบบได้ข้อมูลอะไรดีๆมาบอกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ <laughs> ยังไม่มีเวลาเข้าไปอ่านเลย แค่เวลาทำงานกับเล่นเล่นเกมหมดเวลาแล้วทุกคน และช่วงกลางวันนี้บอกเลยว่า ไม่ค่อยมีแรงจะทำงานเท่าไหร่นะ แดดร้อนแบบระอุมากๆนะครับ ผมอยู่ภาคกลางเนี่ย จะภาคกลางก็ไม่กลางเนาะ อ่ะ อยู่ภาคตะวันออกติดกลางครับ ไม่มีแววว่าฝนจะมาหรืออะไรเลยนะ และหนำซ้ำก็คือ น้ำในคลองตอนนี้ก็คือโดนน้ำเค็มทะลักเข้ามานะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ ปรับปรุงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ล่าสุดเมื่อเช้าไปเช็คมาก็คือ น้องกุ้งฝอย กระโดดยงหยิงยงหยิงเลยนะ แสดงว่าน้ำน่าจะมีค่าความเค็มนี้กลับมาใกล้จะอยู่ในจุดที่ปกติแล้วมั้ง เพราะว่าก่อนหน้านั้นสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับ น้ำเค็มมันทะลักเข้ามา แล้วก็ เรียบร้อยเลยปลาแบบตัวใหญ่ๆตายหมดเลยอ่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นปลาน้ำจืดนะ เพราะว่าพอน้ำเค็มมันเข้ามาปลามันก็ปรับสภาพไม่ได้มันก็ตายหมดเลยอ่ะ แล้วปลากายอะครับ ตัวเท่าเด็ก เด็กกี่ขวบอะเด็กเด็กหนึ่งถึงสองขวบอะทุกคน ตายลอยเต็มบ่อเลย เอ้ยเต็มคลองเลยครับ เห็นแล้วก็เสียดายนะ โอเค เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เรา มันต้องใช้หมาแต่หมาเรามันเหนื่อยอะ เนี่ยเราชอบมาเจอตอนที่จังหวะที่หมามันเหนื่อยไง แต่ผมจะไม่กลับบ้านนะทุกคน ผมก็จะเนี่ย ลอง สำรวจที่นี่จนกว่าพลังงานจะหมดนะ เดี๋ยวเผื่อแบบกลับบ้านไปเจอหมอพลังจิตอีกสักรอบนึงนะครับ จะได้กินหญ้าพลังงานนะ เอาจริงๆเกมนี้ก็ถ้าเป็น มือใหม่แบบผมเนี่ยนะ ก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นคนที่เล่นมานานมากๆแล้วอะ คือตอนนี้เกมมัน ได้ข่าวมานะครับว่า หมายถึงว่าข่าวในกลุ่มอะครับ ก็คือ เกมมันไม่ได้อัพอะไรเข้ามานานแล้วนะ แล้วปีนี้จะเป็นปีที่เจ็ดด้วยนะครับ เลขเจ็ดก็น่าจะ มีการอัปเดตอะไรบ้างแหละ แต่ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัพไหมนะ เพราะถ้ามันอัพมันน่าจะอัพเข้ามานานแล้วมั้ง นี่ล่าสุดไปดูคลิปของพี่แลมโบ้นะครับ ทุกคนไปดูคลิปพี่เขาได้นะ เขา ทำคลิปค่อนข้างดีแหละ เกี่ยวกับข้อมูล เกมนะครับ แล้วก็คำแนะนำมาเนี่ยนะ ล่าสุดพี่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ ประวัติของเกมนี้นิดหน่อยนะ แล้วก็ ไปส่องช่องของต่างประเทศมาอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกนะครับ ได้ข่าวว่า ผู้พัฒนาเกมเขาเล็งว่าเกมนี้ จะ อะไรสักยี่สิบปีนี่แหละ <laughs> ไม่กล้าพูดเยอะ ฟังไม่ได้สับเดี๋ยวจับ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิดไง แต่อารมณ์ประมาณว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะ เหมือนกับ อะไรยี่สิบปีนะพี่ เนี่ย แล้วก็ไม่ได้พูดให้จบให้ชัดเจน หมายถึงเราเนี่ยนะ เออ เหมือนเหมือนผู้พัฒนาเกมครับ อยากให้เกมมันมีอายุไขของมันประมาณ ยี่สิบ ปีนะ แต่ว่าตอนนี้เกมมัน เพิ่งเข้าสู่ ปีที่เจ็ดอะ อารมณ์ประมาณว่า พอครบ ยี่สิบ ปีเมื่อไหร่ก็คือจะปล่อยตัวเต็มมาอะไรเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ เท่าที่ผมจับจับจับความได้นะครับ เนี่ยพออัดคลิปตอนกลางคืนก็จะมีความกงกง มะงึกมะงักนิดนึงนะ ตามสภาพของอ่า ซีเรบัมในสมองนี่นะก็คือ <laughs> อาการของคนแพนิคมันจะสมองไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ทุกคนไม่รู้จะบอกยังไงดีแล้วเดี๋ยวอีก สองสาม วันจับปลานะครับ แล้วก็จับปลาหลายบ่อด้วยไง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะ อาจจะต้องอัดคลิปแล้วก็ทิ้งไว้หน่อย เย่ได้ดาบทุกคน ก็บางทีเกมอาจจะไม่ได้อัปเดต มากนะครับ เพียงแต่ว่าผมอัดไว้เยอะหน่อยแล้วก็ค่อยๆทยอยโพสทีละวันนะนะ เดี๋ยวพอจับปลาเสร็จก็น่าจะมีเวลาทำคลิปแล้วครับ เอ้า เฮ้ย ที่นี่มีบิ๊กวันด้วยเหรอ โห แล้วแมปอย่างกว้างครับ โดนตบตายก่อนไหมเนี่ย เอ่อ <laughs> ทุกคน ผมได้ปืนหรือยังอะ ไม่เจอปืนเลยนะ เจอแต่น้องหมาฮักกี้นะครับ ไซบีเรียนนะ คำถามคือถ้าไม่ได้ปืนเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นอะไรนะ ก็ถือซะว่า อย่างน้อยๆเราก็ยังได้น้องหมากลับบ้านนะครับ น้องหมา อ่ะ น้องหมาไซบีเรียนเลยนะทุกคน ปกติเราจะได้น้องหมาเชฟเฟิร์ดใช่ไหมล่ะ อันนี้น้องหมาไซบีเรียนเลยนะ เฮ้ย แต่ว่ามันมีหมาอีกตัวหนึ่งอะครับ หมาอีกพันหนึ่งอะ ไอหมาที่มันเคยอยู่อยู่หน้าปกเพจเกมอะครับทุกคน มัน มันคือหมาพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะ มันมีวิธีได้ไหมครับ เอ้า เอ้า <laughs> บนถึงน้องหมา น้องหมามาอีกตัวแล้วทุกคนได้น้องหมาไซบีเรียนมาอีกตัวแล้วครับ แต่เอาจริงก็คือเรามาหา เรามาหาปืนนะ แต่ได้ แต่ได้น้องหมาเฉยเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ก็คิดซะว่าเรามาเอาน้องหมาละกันนะครับ แต่อยากได้ปืนไง จะได้เอาไป ถล่มที่ศูนย์ขนส่งนะ แล้วก็ในการตอบคำถามของช่องผมนะครับ คือทุกคนสามารถถามได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะ แต่ว่าผมอ่ะจะมีเวลาตอบไม่ตรงเวลาไม่เป็นเวลานะครับ บางทีลงคลิปไปแล้วผมก็นอนเลยอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ตอบ มาตอบไปทีก็เช้าหรือไม่ก็กลางวันหรือไม่ก็ตอนเย็นเลยอะไรเงี้ยนะ เผื่อใครแบบ ไม่ทราบไง คิดว่าเออ เจ้าของช่องหญิงหรือเปล่าไม่ได้ตอบอะไรเงี้ย คือไม่ได้หยิ่งนะทุกคน แต่ว่าเวลาตอบไม่ค่อยมีก็จะพยายามมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะอย่างน้อยๆเราก็จะได้แบบสื่อสารกันอีกทางนึงอะไรเงี้ยนะ จะได้ทราบว่าเออแต่ละคนเล่นถึงไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนใครที่ตอบแทนให้ก่อนก็ขอบคุณมากๆนะ เออ แล้วก็ใครที่หายจากช่องผมไปกลับมาด่วนนะครับ จำได้ทุกคนนะ <laughs> ใครที่หายไปเนี่ยน้องเจนหายไปไหนเนี่ยกลับมาเลยเร็วๆ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับ สรุปก็คือไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่แค่ไม่ได้เม้นแค่นั้นเอง <laughs> ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมแซวเล่นนะทุกคนก็คือไม่เป็นไรครับ แค่มากด Subscribe ผมก็ ถือเป็นการสนับสนุนช่องผมแล้วล่ะนะ อีกอย่างก็คือ พอมีผู้ติดตามเยอะมีคนดูคลิปผมเยอะจากแต่ก่อนก็ทำให้ผมสามารถแบบ ฝึกพูดได้ ค่อนข้างถือว่าเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไง แต่ก่อนนี่คือพูดแบบ ลิ้นพันนะครับ พูดไม่ค่อยเป็นประโยคด้วย แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะฟังกัน ง่ายขึ้นแล้วมั้งนะ น่าจะพูดเป็นภาษาคนแล้วอะ ถึงแม้ว่าบางคำอาจจะสลับที่บ้างหรือแบบ พูดเป็น แปลกๆบ้างนะครับ ก็จะพยายามปรับไปเรื่อยๆนี่แหละนะ จะได้เห็นถึงการพัฒนาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเติมตังค์เหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเติม อ่าเอาอุปกรณ์ตกปลาดีไหมนะครับ ตอนนี้ผมเล็งไว้อยู่ไง เพราะว่า จะได้ไป พูดถึงเรื่อง อ่าอาหารที่ทำจากปลานะครับ ว่าอาหารแต่ละชนิด อะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอผม ทำเมนูให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายถึงเรื่องนี้นะครับ จริงๆผมพอรู้มาบ้างแล้ว เพราะว่าขอพี่ซีโร่ไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมนูอาหารแล้วก็ไปหาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะ ก็ เดี๋ยวขอผมแบบ ตกปลา ได้ของอะไรที่มันพอจะทำอาหารได้แล้วเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีนะ โอ้ยตรงนี้ น้องหมาไม่ <laughs> น้องหมาเราเหนื่อยแล้วอะคงเข้าไปไม่ได้นะ ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยว กลับดีกว่าทุกคน ทำไมไม่เจอปืนเลยรอบนี้ รอบก่อนมาผมเจอนะ แล้วรอบก่อนมาคือได้หลายกระบอกครับ แต่ว่ารอบนี้ได้ต้องหมาแทนก็ หักล้างกันไปก็ได้มั้งนะครับ ชุดก็ใกล้จะพังแล้วด้วยนะ อืม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะทุกคน เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาตอบแน่นอนครับ แต่ตอบตอนไหนก็ แล้วแต่สะดวกของผมแล้วกันนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมช่วยกันกดนะครับ มีอะไรอีกอะ อ่า หรือใครจะแบบมาแสดงตัวว่าเป็นสมาชิกใหม่อะไรอย่างงี้ก็พิมพ์บอกได้นะ จะแวะเข้าไปทักทายนะครับ สรุปก็คือ ไม่เจอปืนนะทุกคน ไม่เจอปืนเลยอ่ะ คือคลิปนี้กะว่าจะแบบเออมาหาปืนให้ทุกคนได้ดูไงว่าทำไมผมถึงมีปืนเยอะอะไรเงี้ยนะ คือไปเก็บตามแมปไง เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันได้เปิด กล่องอันนั้นเลยอ่ะ ดูดิยังเหลืออีกตั้งหลายกล่อง กลับเลยดีกว่านะครับ ก็ทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว คลิปหน้า จะทำอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย